วันนี้เราพาทุกท่านมาทำเตาเผาถ่านไร้ควันครับผม ทำไว้ใช้ครัวเรือนหรือว่า เอาไว้เผาถ่าน สร้างรายได้ครับผมทำกันง่ายๆมาดูวิธีการทำครับทุกขั้นตอนแบบละเอียด เราจะใช้ท่อไฟและท่อแก๊สนะครับเป็น ส่วนประกอบของไส้นะครับ เหล็กสี่คูณสี่นิ้วขนาด สองมิลนะครับโดยประมาณความยาวโดยประมาณประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็จะมี ก็จะมีท่อแก๊สเหล็กกล่องหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วครับ ความยาว เจ็ดสิบสามเซนโดยประมาณครับผม ให้เราทำการเชื่อมประกบ ตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้วครับประกบให้แน่นหนาครับผมในลักษณะแบบนี้ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเอาเหล็กมาตั้งนะครับ เอาเหล็ก มาตั้งบนที่ฝาถังและก้นถังนะครับเหล็กที่ที่เป็นไส้ตัวนี้ ครับผมที่เป็นไส้ที่เราทำการประกอบไว้ในลักษณะนี้ ด้านท้ายฝั่งหนึ่งจะเสมอกันนะครับส่วนอีกด้านก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวจะมีขั้นตอน แบบละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานำเหล็กมาตั้งเพื่อจะทำการเจาะหาจุดกึ่งกลางครับ โดยจุดกึ่งกลางของเราก็จะ ก็จะวัดนะครับสมมุติว่าสี่เหลี่ยมตรงนี้คือไส้เตาผมเอามาวางไว้แล้วเพราะว่าหลายท่านก็ประสบปัญหาแบบว่าจะเจาะยังไงให้มันอยู่จุดกึ่งกลางนะครับ ก็คือเราจะทำการวัดสี่ด้านให้เท่ากันนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามครึ่งโดยประมาณนะครับ ก้นถัง อ่า ประมาณนี้ครับผมจะทำให้คร่าวๆนะครับประมาณยี่สิบสามครึ่งถ้าเหล็กใหญ่ ถ้าเหล็ก มีขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กเราก็ทำเหมือนกันเลยครับ ก็จะทำเหมือนเหมือนกันเลยเอามาวางไว้ แล้วก็วัดหาจุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็ฝาถังและก้นถังก็จะ อยู่จุดกึ่งกลางเหมือนกันครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูฝาถังครับ นี่ฝาถังที่เราทำการเจาะเอาไว้ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับผม ทำเอาเหล็กมาตั้งในลักษณะเดียวกันแล้วก็วัดหาจุดกึ่งกลางครับ ในลักษณะแบบนี้ สี่ด้านนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาฝาหรือว่าท้ายมาประกบกันให้เสียเวลานะครับถ้าทำแบบนี้จะง่ายกว่าแล้วก็ตรงเป๊ะกว่านะครับส่วนบริเวณบริเวณฝาถังนะครับ ให้เราทำการเจาะเฉพาะ รูปล่องไฟ ที่ท่อไฟขนาดสี่คูณสี่นิ้ว ลักษณะดังภาพแบบนี้ครับอ่า เมื่อเราทำการเจาะฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเจาะก้นถังครับผม อ่า ส่วนก้นถังของเราเราจะเจาะสองรูนะครับ เราจะทำการเจาะ รูแก๊สหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วแล้วก็ ท่อไฟสี่คูณสี่นิ้วนะครับ เมื่อเราทำการขีด มาร์กจุดกึ่งกลางพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไป นี่ครับผม เมื่อเราทำการมาร์คหาจุดกึ่งกลางของท่อสี่คูณสี่นิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ วัดเข้ามารอบในนะครับ แล้วก็จะทำการตัด วงรอบด้านในนะครับ ก็จะเหลือเหล็กตรงนี้ขนาดหนึ่งเซนนะครับ โดยรอบๆ แล้วให้เราทำการตัดได้เลยครับ ส่วนท่อแก๊สเราก็ไม่ต้องวัดเข้ามาครับทำการตัดได้เลย เราทำการตัด บริเวณข้างในแล้วก็ทำการงอเหล็กขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนต่อไป ไปดูขั้นตอนกันต่อไปเลยครับ เราจะไปแบบช้าๆนะครับ แต่ว่าให้เข้าใจทุกท่านนะครับ นี่ครับ เมื่อเราทำการวัดเข้ามาหนึ่งเซนแล้วก็ทำการตัดแล้วงอขึ้นนะครับ เราก็จะได้ลักษณะดังภาพนี้นะครับ ก็แบบว่าเราจะเชื่อมง่ายแล้วก็ เวลามันห่างเราก็สามารถเคาะให้มันชิดได้นะครับ แล้วก็ไส้มาประกอบนะครับ ไส้มาประกอบไส้ที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไส้ตัวนี้ครับผม อ่า นี่ครับ ไส้ตัวนี้ ไม่ซับซ้อนนะครับ ละเอียดทุกขั้นตอนครับผม เมื่อเราทำการประกอบไส้นะครับ เราจะพามาดูก้นถังและฝาถังครับ อันนี้เราก็จะทำการตีเข้าไปให้เสมอกับเหล็กหนึ่ง หนึ่งเซนที่เราทำการง้างเอาไว้นะครับ ตีเข้าไปแต่ว่าอันนี้เป็นประกอบให้ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าคุณพ่อยังไม่ทำการเชื่อมนะครับ ผมก็จะพามาดูแบบละเอียด อันนี้เป็นก้นถังนะครับ ก้นถังจะมีสองรูนะครับ ท่อไฟและท่อแก๊สนะครับ ผมมาดูที่ฝาถังครับ เนี่ยถ้าเราทำการหาจุดกึ่งกลางแล้วก็ เราจะเอาฝาตัวไหนมาใส่ก็ได้ครับ นี่มันก็จะจะให้ห่างหรือว่าไม่ห่างก็แล้วแต่เราครับ จะสังเกตบริเวณฝาถังก็ ก็จะมีแค่รูเดียวนะครับ ส่วนก้นถังจะมีสองรู สำหรับก้นถังและฝาถังก็ มีขั้นตอนเพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็เข้าสู่วิธีการเชื่อมนะครับ นี่เราจะเชื่อม ให้สนิทแบบนี้ครับ เราจะเชื่อมที่เรางอขึ้นมา จะสังเกตได้ว่ามันจะเชื่อมง่ายนะครับ ถ้าเรางอขึ้นมา ถ้ามันห่างมันจะเชื่อมยากนะครับ นี่ก็เชื่อมตรงนี้นะครับ เชื่อมตรงนี้ ให้เรารอบพยายามอย่าให้รั่วนะครับ ถ้ารั่วนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าฝีมือดีก็ ทำให้ไม่รั่วได้เลยครับ แล้วก็จะใส่เหล็กสองเส้นนะครับ เพื่อรับน้ำหนัก ใส่เหล็กเส้นสามหุ่นนะครับ หรือว่าเส้นใหญ่เส้นเล็กก็ สามารถใส่ได้ครับ ใส่ตรงนี้ยาวไปก้นถังนะครับ เพื่อรับน้ำหนักของไม้นะครับ เท่านี้ก็ เสร็จเสร็จนะครับ บริเวณก้นถังนะครับ แล้วก็เราจะยึด เราจะยึดปล่องไฟอีกใช้เหล็กเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ยึดปล่องไฟข้างใน แต่ว่า วิดีโอนี้ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำเสร็จนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง แค่นี้ก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ จะเป็นช่างไม่เป็นช่างก็ น่าจะเข้าใจทุกท่านครับ ส่วนปล่องไฟนี้เราก็จะมาใส่เหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้นยาวมาตรงนี้นะครับ อยู่ในถังครับผม เท่านี้เราก็สามารถเผาถ่านได้แล้วนะครับ อ่า ง่าย ๆเลย อันนี้คุณพ่อก็จะทำการ ตัดเหล็กเพื่อจะมาใส่ก้นถังครับ เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะพาให้ดูให้จบทุกขั้นตอนเลยครับ เพราะว่า ถังนี้ก็เหลือแต่เสริมเหล็กครับ นี่ครับ เสริมเหล็กลักษณะแบบนี้ครับ ถังที่เราทำการใช้ก็จะเป็นถังแบบชนิดเหนียวนะครับ ชนิดเหนียว แล้วก็หนาแน่นกว่าถังทั่วไปนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีฝีมือนะครับ ก็สามารถสั่งเตาจากเราได้นะครับ สามารถรับชมได้ทาง ช่องทาง TikTok ไร่ดวงดาวนะครับ แล้วก็ Facebook ไร่ดวงดาว แล้วก็ YouTube ไร่ดวงดาวครับผม สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางครับผม และมีการรีวิววิธีใช้ แล้วก็ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆทำการรีวิวให้ ดูเยอะครับในเพจไร่ดวงดาวนะครับ เพจ Facebook ส่วน YouTube ก็ส่วนมากก็จะเป็นวิดีโอทำการสอนนะครับ เพราะว่าไม่เน้นรูปภาพเท่าไหร่นะครับผม ครับ ถังที่เราใช้ก็เป็นถังมือสองลักษณะแบบว่าใส่ส่วนผสมของสบู่มาครั้งเดียวนะครับ แล้วก็แล้วก็มาทำเตาเผาถ่านเลย จะไม่มีคราบพวกสนิมนะครับ สนิมที่แบบกินข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ รอทำทำเตานี้เสร็จก่อนครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการเสริมเหล็กบริเวณก้นถังครับ ท่านใดที่ฝีมือดีก็สามารถจัดทำได้เลยนะครับเราไม่หวงวิชา ท่านใดที่ไม่มีฝีมือแต่อยากใช้งานก็ทำการสั่งซื้อได้เลยครับ หนึ่งใบก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับไม่รวมค่าจัดส่ง โซนภาคอีสานจะ ค่าจัดส่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ครับเพราะว่าผมอยู่จังหวัดอุดรธานีครับผม โซนภาคเหนือหรือภาคต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ สูงสุดก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ท่านใดมีความต้องการอยากใช้นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับผม ส่วนค่าจัดส่งนะครับ จะเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทย จัดส่งนะครับผมจัดส่งถึงหน้าบ้านจัดส่งด่วนครับ บางทีจัดส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงเลยนะครับ บางทีก็ไม่เกินสี่วันนะครับผม ตอนนี้เราก็จะทำเตาน้ำมันด้วยนะครับ เตาน้ำมันเราจะประกอบเฉพาะหัวให้นะครับผม ชุดหัวน้ำมันก็จะทำการเชื่อมและประกอบให้ หนึ่งชุดก็อยู่ที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบครับ เพราะว่าถ้าเราจะทำประกอบสำเร็จเรียบร้อยนะครับมันจะมีต้นทุนที่สูงนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ อยากให้มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับเราถึงจะเราก็เลยใช้ แบบว่า ทำยังไงก็ได้นะครับให้ทุกท่าน ไม่มีต้นทุนที่สูงนะครับผม จะมีเหล็ก เหล็กขนาดห้ามิลนะครับฐานห้ามิล เหล็กสี่นิ้วขนาดสี่มิลนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับสองมิล สองมิล น่าจะเป็นสองมิลกว่าๆนะครับแต่ว่าข้างในข้างในก็จะเป็นสามมิลครับ ข้างในเหล็กสาม เหล็กสาม เหล็กสามนิ้วจะเป็นสามมิล แล้วก็จะทำการเชื่อมบริเวณรอบๆตรงนี้ครับ ชุดที่เชื่อมเสร็จเรียบร้อยราคาห้าร้อยเก้าสิบครับผมแต่ว่าถ้าเป็นชุดอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์แบบนี้ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ราคาราคาสามร้อยเก้าสิบรวมค่าจัดส่งครับเพราะว่าเหล็กแพงมากนะครับผมเราก็ใช้แต่เหล็กหนา ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ในระยะยาวเลยครับ เป็นห้าปีสิบปีเลยครับผม ส่วนวิธีการทำวิธีการสอนผมได้ทำการสอน อืมได้ทำการสอนได้ทำการรีวิวให้ทุกท่านนะครับ ท่านใดเป็นช่างก็สามารถทำได้นะครับ ก็เข้ารับชมในช่อง YouTube ไร่ดวงดาวนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ไร่ดวงดาวครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ บริเวณก้นถัง เดี๋ยวมาดู ที่ ฝาถังครับ ขั้นตอนการใส่เหล็กตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับผม หกใบนี้ก็จะทำการจัดส่ง จังหวัด หนองคาย หนองคายสามใบ เอาบึงกาฬหนึ่งใบหนองคายสองใบ แล้วก็อุดรนะครับ แล้วก็สกลนครครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในครับ ในข้างในก็จะเป็นถังใหม่ๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีคราบสนิม เหล็กก็หนาๆเลยครับ มาดูข้างในนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับผม นี่ แต่ว่าวิ ตอนเราใช้ครั้งแรกนะครับ ให้ทำการเอาเตาเปิดฝาแล้วก็ไปเผาก่อนนะครับ สักหนึ่งชั่วโมง เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันการปะทุของคราบสีหรือว่าคราบน้ำมันตกค้างที่อยู่ในถังครับ เราต้องทำการเผาก่อน หนึ่งครั้ง เผาโดยไม่ใส่ไม้นะครับ แล้วก็เปิดฝาเอาไว้ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์ไว้เพื่อวิดีโอของเราจะได้ไม่หายนะครับ เวลาเรามาทำจัดทำเราก็จะหาเจอในเฟซตัวเองได้ครับ หรือว่าในช่องทางตัวเองได้ครับ หรือว่าท่านใด ดูว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์ให้ท่านอื่นนะครับ เรียนรู้ได้ ถ้าทะลุก็เสริมให้มันไม่มีรูรั่วเหมือนเดิมครับ รอบแรกก็จะแต้มๆแล้วก็ปิดฝาถังดูครับว่าสนิทไหมนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ ทำการเชื่อมครับผม เดี๋ยวพ่อ วางอยู่หลังฝาก้น เท่านี้ก็เป็นการประกอบเตาเสร็จเรียบร้อยครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ